สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เทปนี้เป็นเทปเหมือนแบบว่าเอารถมาโชว์มากกว่านะครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่า <laughs> คือคันนี้ผมกะว่าจะเก็บไว้ขี่เองนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะฮะเราก็ให้ได้นะครับผมแต่ราคาจะสูงสักนิดนึงเพราะว่าคันนี้ผมไม่ได้ตีราคามาแบบรถเอามาขายนะฮะตีราคามาคือซื้อเอามาขี่เองเลยนะครับผมคืออยากได้มากนะฮะจะบอกว่าคันนี้เนี่ยโอ้โหได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะเป็น จี ดี หนึ่งร้อยสิบ แท้ๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด เบสเดิมของเขาดีนะฮะคือนี่ฮะเบสเดิมคือไมล์เดิมนะครับ <coughs> เครื่องเดิมนะครับผมนี่นะฮะเพียงแต่ว่ายกชุดถังใหม่นะครับพวกอะไหล่ของ เอ ร้อย นะครับผมเอามา custom ไปอยู่บน จี ดี หนึ่งร้อยสิบ คันนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าคนที่ custom หรือสาย custom เนี่ยรู้ดีนะครับทำแบบนี้นะฮะเอามานั่งแปลงเอามานั่งใส่แบบนี้นะหลายตังค์มากๆนะคุณผู้ชมนะฮะต้องใจรักจริงๆแล้วบอกได้เลยครับไปทำเองเหนื่อยครับผมเนี่ยคุณจะหาจุดขยับที่มันแน่นๆแบบนี้ยังไงอ่ะเนี่ยฮะทำไงให้มันแน่นแบบนี้มันไม่ก๊อกไม่แก๊กเลยนะคุณดูดิเนี่ยมันเหมือนมันแบบถูกสร้างมาเพื่อมันเป็นแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยดูดิมันแน่นหมดเลยนะครับคุณผู้ชมดูไม่ธรรมดานะคันนี้นะอาอาจจะมีแบบบุ๋มบ้างริ้วรอยบ้างเพราะอะไหล่บางชิ้นเนี่ยก็เอามาเป็นมือสองนะครับผมนะเนี่ยอาจจะมีลักยิ้มบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ผมมองว่ามันเป็นกลิ่นอายของความคลาสสิกอยู่แล้วนะฮะคันนี้นี่คือโอ้โหเห็นแล้วแบบเข็ดฟันเห็นปุ๊บนะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้ผมต้องได้เลยนะครับอยากได้มากๆคุณมาดูที่แคร้งเครื่องกันก่อนนะครับนี่อันนี้คือเครื่องเดิมแคร้งเดิมนะครับสวยสะอาดตาใสๆแบบนี้เลยนะฮะสวยมากคุณผู้ชมนะครับคาบงคาบูอะไรพวกนี้นี่เดิมหมดเลยนะครับอ่าถือว่าใช้มาทนุถนอมดีป้ายบาร์โค้ดเพิ่งจะลอกไปนะครับเพราะว่าแกบอกว่าล้างทุกสองอาทิตย์เลยรักรถมากๆมีซีลกันฝุ่นมาเรียบร้อยนะครับผมอ่านี่โช้คแกนโช้คล้อนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะฮะอ่ะนี่นะครับผม ให้ดูกันแบบ close up ใกล้ชิดนะจ๊ะ นี่ฮะยางหน้าหลังเนี่ยนะครับก็ใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นโครเมียมขาแข็งแรงเป็นเหล็กหมดเลยนะฮะใส่สปอตไลท์เล็กๆมาให้อีกสองดวงตรงนี้นะครับเผื่อที่ใครจะขี่แล้วแบบเจอแบบช่วงกลางคืนหรืออะไรพวกนี้นะก็ดีนะครับผมไฟเลี้ยวนี่ทรงโตมากนะฮะตอนแรกผมนึกว่าไฟเลี้ยวเนี่ย จะเป็นขี้เกลือซะอีกไม่ใช่นะครับขัดปุ๊บใส่กิ๊บเลยนะครับดูแลมาดีจริงๆนะเบาะก็ทรง เอ ร้อยเลยนะครับหล่อมากถังสวยซูซูกิโลโก้นูนนะครับ นี่นะฮะ <coughs> สตาร์ทเท้านี่มีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ท่อเนี่ยเดินเป็นสแตนเลสทั้งเส้นเป็นท่อไมโครโฟน นึกว่าจะดังไม่ดังนะคุณผู้ชมเขาใส่ใยแก้วใส่ข้างในนะเออเหมือนมี cat อะไรมาให้เรียบร้อยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเสียงจะแบบ ใกล้เคียงกับรถเดิมมากๆคือขี่ไปเนี่ยเสียงเงียบเลยนะครับผมไม่ได้เสียงดังขนาดนั้นนะยางนะครับโอ้โหล้อลื่นๆลูกปืนลื่นๆนะครับยางใหม่ๆนะครับผมโช้คอันนี้น่าจะเป็นโช้คเดิมนะครับพวกพักเท้าอะไรพวกนี้ก็เดิมนะอ่ะสวิงอาร์มเดิมคือ based on บนรถเดิมคุณผู้ชมแต่ว่าใส่เพิ่มเนี่ยอย่างเงี้ยใส่จับหลังเพิ่มอย่างเงี้ยเบาะทรงใหม่ตัวใหม่ชุดสีแปลงใส่ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วโหใหม่อ่ะสวยมากมีสิ่งที่ผมเปลี่ยนไปให้ด้วยนะฮะ ก็คือเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้ใหม่ของเดิมมันเริ่มแห้งละเราก็ตุ้มไปแฮนด์เดิมผมว่ามันไม่สวยนะครับผมก็เลยใส่ไอตัวที่เป็นสีเงินเงินเงาเงาแบบนี้นะเรียกโครเมียมขึ้นมาอีกหน่อยนึง
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการแอดไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
สวยเลยนะครับคุณผู้ชมดูดิเนี่ยมองอย่างนี้ก็สวยมันเหมือนรถเหมือนหลายสิบปีก่อนแต่คุณได้หัวใจหลัก แปดพัน โลแล้วรถ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ อะไรก็มีทนถึกตามสไตล์ Suzuki ขี่คันนี้โคตรเท่ครับบอกเลยฮะว่าหล่อมากจริงๆนะครับ ตัว จี ดี หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยมันเป็นรถคาร์บูเรเตอร์นะ มีถังน้ำมันสำรองอะไรแบบนี้นะครับ แต่เชื่อไหมมันประหยัดน้ำมันมากทำไมหลายคนถึงหากันนะ คือหนึ่งเนี่ยมันแต่งสวยแบบนี้ได้นะครับสองคือมันประหยัดน้ำมันมาก คุณผู้ชมมีคนเอาขี่ออกเที่ยวเนี่ยห้าสิบกว่าโลลิตรนะ รถคาร์บูเรเตอร์อะไรห้าสิบโลลิตรนะครับ มันทำได้จริงๆครับตัวนี้นะ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ จะประหยัดก็ได้จะใช้เชิงพาณิชย์ก็ได้เนี่ยคือโช้คคู่แล้วโช้คก็มันก็นุ่มอยู่นะฮะ คือไม่ใช่โช้คแบบแนวตั้งแบบเก้าสิบองศาปึ้งมาแบบนี้ คือมันมีระยะมันมีองศานะครับผมทำให้มันซับแรงได้ดีแล้วมันไม่แข็งมากจนเกินไป แล้วพอมาเป็นตัวนี้ทรงนี้เบาะมันหนานุ่มขึ้นแบบนี้โอ้โหผมไปลองขี่นั่งโคตรสบาย ผมเลยบอกว่าคลิปนี้ไม่เน้นขาย แต่ถ้าใครอยากได้ก็ให้นะครับ ในราคาที่โอเคถ้าคุณรับได้คุณก็รับไปนะแต่คุณรับไม่ได้อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะคลิปนี้อยากให้ดูจริงๆว่า จี ดี เนี่ยมันเอาไปแต่งได้แบบหลากหลายจริงๆ ตัวนี้ผมขี่ผมต้องการเอามาเพื่อเอามาขี่เน้นแบบ ตอบสนองความต้องการของตัวเองเลยนะฮะก็เลยซื้อมาราคาค่อนข้างแพงนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมก็บอกว่า เจ็บไปเยอะเหมือนกันนะครับผมเจ็บไปเยอะเหมือนกันเลขเครื่องเลขโครงตรงหมดนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดีกว่ากุญแจเหมือนให้เหมือนเฮียแกให้มาสามสามดอกเลยนะเออจับถ้อยเสียนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะอันนี้ เครื่องเย็นๆผมไม่ได้โช้คช่วยเลยนะเนี่ยโช้คยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ฮะ แล้วมาฟังเสียงท่อกัน นะฮะเสียงท่อไม่ดังเลยนะครับนั่นเนี่ยเดินเบานิ่งๆเลย เห็นไหมครับ คือแบบขี่มาแล้วเท่อะทั้งเสียงทั้งตัวรถ feeling มันแบบมันได้เลยนะคุณผู้ชมไฟหน้าเขาเปลี่ยน แอล อี ดี มาให้แล้วนะนี่ไฟสูงไฟต่ำคาบงคาบูเขาจูนมาอย่างดีเลยนะครับ นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟติดไฟกระพริบเฮ้ยเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคุณผู้ชมตอนแรกผมนึกว่าเป็นหลอดไส้นะเออเป็น แอล อี ดี นะโอ้โห แหมมันซ่อนเขี้ยวเล็บไว้จริงๆนะครับแล้วก็นี่ไฟท้ายนะฮะเดี๋ยวกดดูไฟเบรกให้ปุ๊บนี่เห็นไหม นี่เสียงก็เสียงป้ายทะเบียน นี่เงียบเลยเสียงท่อ เห็นไหม เสียงท่อก็เท่นะใช้ได้เลยแหละอ่ะมาดูสปอตไลท์กันสปอตไลท์นี่ปุ๊บนี่เปิดเป็นไฟเหลืองก็ได้เปิดเป็นไฟขาวก็ได้ปิดก็ได้ประมาณนี้มีแค่นี้เลยนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องมีสวิตช์ off run มาให้ด้วยเป็นไง นี่ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นะ มี off run มาให้ด้วยนะครับมีสปอตไลท์มาให้ด้วยโอ้โห ทรงนี้นะฮะเห็นแล้วขัดเข็ดฟันจริงๆมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่าครับผมนะเดี๋ยวจะยาวจนเกินไปยางใหม่หน้าหลัง custom มาทั้งคันนะครับผมวิ่งแค่ แปดพัน โลและที่สำคัญรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คราวที่แล้วเนี่ยปี สองพันสิบ เก้า วิ่งประมาณ ห้าพัน โล ผมยังขายไป สามหมื่น กว่านะครับ ตัวนี้ราคาแรงห้ามว่านะ เพราะว่าอันนี้เน้นเอามาให้เชยชมกันว่า จี ดี มันแต่งได้แบบไหน แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้เอาไว้ใช้งานหรือจะเอาไปเก็บตั้งโชว์หน้าบ้านหน้าร้าน โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าโคตรมะโคตรเท่อู้ภาษาโบราณมาอีกแล้วนะ บางคนไม่เข้าใจคำว่ามะแปลว่าอะไร ใส่แล้วมะดี ขี่แล้วมะเท่ดีนะฮะ อ่ะ อารมณ์ประมาณว่าเออมันดูเท่ดูเก๋อะไรประมาณนี้นะครับผมดูแบบธรรมะทแมงตามสไตล์ผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่าอย่างเช่นกรอเนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจคำว่ากรอคืออะไรนะฮะเออผมก็ฟังคุณพ่อมานะฮะจริงๆอายุอายุผมก็น้อยอยู่นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมเปิดราคาดีกว่าลีลากันเยอะแล้วนะฮะตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมรวมส่งให้ทั่วประเทศไทยฟรีไม่มีให้จ่ายอยู่จังหวัดอะไรก็ส่งให้ได้นะครับผมนะเอาเป็นว่าราคาตรงนี้อาจจะเจ็บจี๊ดนิดหนึ่งแต่ถ้าคุณเอารถเดิมๆไปทำเองเจ็บกว่านะครับเจ็บกว่าแน่นอนนะฮะตัวนี้นะทั้งเสียเวลาแล้วก็ทั้งมานั่งแก้มานั่งโอ้โหกว่าจะลงตัวแบบนี้นะครับเป็นงานศิลป์ที่ขี่ได้จริงๆนะครับผมคันนี้โอ้โหบอกได้เลยผมอาจจะเก็บถ้ามันไม่ได้ออกนะ <laughs> กลัวออกอยู่เหมือนกันนะครับก็อาจจะเก็บไว้แบบขี่เล่นแล้วก็เอาไว้จอดโชว์ให้เป็นแบบ background เลยนะฮะเท่มากนะครับ <coughs> รถแบบคันละเป็นแสนผมเฉยๆนะแต่รถสี่ห้าหมื่นแต่ว่าเจ๋งแบบนี้ผมชอบนะคือราคามันอมตะแน่นอนครับบอกได้เลยว่า สมมติอีกสามปีห้าปีเนี่ยคุณเบื่อคันนี้มันมีราคากว่าคนอื่นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันได้ตกเป็นรถคลาสสิกที่แต่งออกมาสวยแล้วนะฮะดูหล่อแล้วด้วยนะครับผม สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีทั่วประเทศถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดให้เรียบร้อยและรับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางนะฮะอ่ะโอเคสามบริการนี้ให้ไปเหมือนเดิมนะครับผมใครที่หาอยู่โทรมาได้เลย ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับคันนี้นะฮะติชมกันได้ชอบไม่ชอบยังไงควรแต่งแบบไหนหรือว่า ลงตัวโดนใจแบบไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้แบบสนุกสนุกเลยนะฮะอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสอะไรนะครับผมรถมาแต่งบางคนไม่ถูกใจบางคนชอบมากอะไรแบบนี้นะครับผมนะคอมเมนต์กันได้ด้วยภาษาที่สุภาพไม่ต้องตีกันนะครับผมผมว่าคันนี้สำหรับตัวผมโดนใจอย่างมากนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะถ่ายน้ำมันเครื่องดีๆขี่ได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่รบกวนใครนะโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ใครจะขายรถอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะเราให้ราคาสูงและรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะครับผมนี่นะโอเคนะครับผมก็ฝาก จี ดี หนึ่งร้อยสิบ เท่ๆคันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันกันเลยทีเดียวนะครับที่แต่งออกมาได้สวยโดนใจขนาดนี้นะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ